มื้อนี้ก็สิมาตำน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มกินกับอะไรเอ่ย เดี๋ยวมีเฉลย อันนี้ก็บักพริกขี้หนูแบบของแท้ เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยตำเรียบร้อยแล้ว แซ่บ เดี๋ยวใส่หอมลงไปจ้า รับรองว่าแซ่บมาก น้ำจิ้มรสเด็ด เห็นไหม หน้าตาสวยงาม แล้วก็อร่อยด้วยนะจ๊ะ แซ่บ นี่ไง เฉลยแล้วค่ะ เป็นปลากระพงนึ่งเห็ดหอมพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่มีอันซึ้งนึ่ง ข้อยก็เลยเอามาใส่กระทะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ง่าย สุกเร็วพร้อม มีเห็ดหอมพี่น้อง ใส่เห็ดหอมนำ มีขิง หัวหอมแดง แล้วก็กระเทียม อันนี้ก็สิเป็นขึ้นฉ่าย มันใกล้จะสุกแล้ว เราก็เอาขึ้นฉ่ายใส่ทีหลังพี่น้อง แล้วก็จะปิดฝา ก็สิมีนึ่งข้าวพร้อมเด้พี่น้อง นี่ ขาดบ่ได้ ต้องนึ่งข้าวเหนียวนำ เพื่ออยากกินข้าวเนาะ ดี สุกเรียบร้อยแล้ว ปลากระพงของเรา นี่ก็น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า ขอบคุณนะคะ